สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็มาทำกิจกรรมข้างนอกกันนะคะ แต่เด็กๆก็รู้จักกับประเภทและลักษณะของดอกไม้แล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เด็กๆคิดว่าคุณครูนาออกมาข้างนอก เราจะไปทำอะไรคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาปลูกดอกไม้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกดอกไม้นะคะ เรานะคะจะมารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะและนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีจอบนะคะ มีบัวรดน้ำมีต้นดอกเฟื่องฟ้า และก็มีต้นดอกชบาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวขั้นตอนที่1นะคะ เราจะมาขุดดินกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ปลูกดอกไม้ได้ค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะและตอนนี้นะคะ คุณครูนาก็ขุดหลุมได้แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเราจะเอาต้นไม้นะคะ ไปใส่ในหลุมนะคะ เด็กๆสังเกตดู ต้นไม้จะมีถุงดำอยู่ใช่ไหมคะ ให้เอาถุงดำออกก่อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ในหลุมเลยค่ะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาดินนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เหนียวเข้าไปเลย แบบนี้ ใส่ไปแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กดนะคะลงไปให้แน่นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปจะไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเราปลูกดอกไม้เสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อคะเด็กๆเราก็จะมารดน้ำให้ดอกไม้นะคะ เพื่อให้ดอกไม้เป็นอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ เพื่อให้ดอกไม้จะได้ไม่ตายใช่ไหมคะ เราจะมารดพร้อมกันเลยค่ะ นี่รดลงไปแบบนี้เลยเยอะๆเลยนะคะ ให้ดอกไม้นะคะ ชุ่มชื่นนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรคะ การปลูกดอกไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็รู้แล้วนะคะ ว่าการปลูกดอกไม้นะคะ ต้องปลูกยังไงใช่ไหมคะ เด็กๆคะและก็เด็กๆนะคะ สังเกตไหมคะว่าเมื่อกี้ครูนำมาปลูกดอกไม้ที่ไหนนะคะ ที่ไหนคะเด็กๆที่สนามหญ้านะคะ ที่ข้างรั้วเลยใช่ไหมคะ เราได้ปลูกต้นอะไรไปคะ ต้นดอกเฟื่องฟ้า แล้วก็ดอกอะไรคะ ต้นดอกชะบานะคะสองต้นนะคะ ครูนาก็ได้ปลูกที่ข้างรั้วสนามเด็กเล่นของเรานะคะ เมื่อโรงเรียนเปิดเด็กๆมาเล่นที่สนามหญ้าใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเห็นดอกไม้บานสวยงามเลยนะคะ และที่บ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆได้ปลูกดอกไม้อะไรบ้างนะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปรดน้ำให้ดอกไม้ของเด็กๆทุกวันด้วยนะคะ วันนี้ครูนาขอลาไปก่อนค่ะ